สวัสดีครับผม HllelujahSRG นะฮะก็วันนี้ในส่วนของทาง NeoStriKE ก็ได้นำ replay ดีๆมาฝากพวกเราอีกแล้วครับ เป็นการเล่นแมตช์ Zerg vs Protoss นั่นเองนะฮะด้วยคู่หูของเขาคือโฟม Protoss นั่นเองนะผมก็มาดูครับว่าสไตล์ใหม่เนี่ยเขาจะเอาอะไรมาโชว์นะฮะ map นี้เป็นในส่วนของ map WCS Entombed Valley map ที่หลายๆคนชื่นชอบนะเพราะว่า expansion ตรง base 2เนี่ย มีทางเข้าแค่ทางเดียวนะฮะและ base 3เนี่ยอีกเช่นกันนะในส่วนของผู้เล่น Protoss กับ Terran เนี่ยจะค่อนข้างชอบแบบนี้กันเลยทีเดียวเพราะสามารถ wall off ไปได้เลย ว่าได้นะสำหรับทางผู้เล่น Zerg เนี่ยต้อง ออกตรง base 4แล้วค่อนข้างอันตรายหน่อยเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างการเข้าปะทะมี 2 จุดนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ทางโฟมเนี่ยมีเรื่องที่เป็นวาง pylon ข้างล่างเพื่อทำการ fast force expand แน่นอนครับผมแล้วตอนนี้โฟมก็ส่ง probe ออกไป scout แล้วนะซึ่ง base ของทางสไตล์เนี่ยอยู่ด้านล่างขวาฮะกว่าเขาได้เจอ base สไตล์ก็อีกสักประมาณนาทีที่3นู่นแล้วฮะถือว่าค่อนข้างนานกันเลยทีแต่ทางสไตล์เนี่ยส่ง Overlord ออกมาก่อนนะฮะแล้วเหมือนกับว่าตรงไปด้านบนเลยก็น่าจะเป็น lucky ของทางเขานั่นเองนะฮะตอนนี้ มาดูกันครับว่าในส่วนของทางสไตล์จะเล่นเป็นสไตล์อะไรฮะ ผมคิดว่านะว่าถ้าสไตล์เก็บเงินอย่างนี้ชิวๆแล้วยิ่ง base ด่านมันเป็นอย่างนี้นะกว่าโฟมจะเจอเนี่ยผมคิดว่านะเขาจะเป็น 15 Hatchery First นะเพราะตอนนี้ กำลังสร้างโดรนมาครบแล้ว15 ตัวนะฮะ 15 supply อยู่ที่ 15 ต้องดูครับว่าเขาจะเก็บเงินเกินขึ้นไปแล้วแล้วส่งโดรนไปทันทีส่งโดรนไปตัวแรกนี้ไม่ใช่ scout แน่นอนนะฮะมาทำการวางในส่วนของ Hatchery แน่นอนครับดูครับ ท่านเงินเรียบร้อยก็ผมวาง Hatchery First ไปแล้วแล้วทางโฟมเนี่ยมีการวางในส่วนของ Forge ก่อนถือว่าเป็นการไม่ประมาทนะฮะ แต่ว่าเนี่ย คือช่วงที่โฟมกำลัง boost probe อยู่เนี่ยแล้วเงินไม่เหลือเนี่ยจริงๆโฟมน่าจะเอา probe ตัวนี้เข้ามาเก็บเงินแถวบ้านนะเพราะถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยแน่นอนว่าเหมือนกับว่าโฟมจะลืมนะฮะเพราะว่าเงินจะช้ากว่าด้วยนั่นเองนะถึงแม้ว่า5 mineral แต่ยิ่งระยะทางไกลๆเนี่ยก็จะกลายเป็นมูลค่าหลายร้อยได้นั่นเองแล้วตอนนี้โฟมมานะ ไม่เห็นครับ hatchery นะฮะสไตล์มีการมาเช็คดูเอ๊ะมัน probe ไปไหนเห็นแล้วว่า probe มาแล้วนะเห็นมีการวางในส่วน spawning pool เรียบร้อยแล้วทำให้โฟมเนี่ยรู้ว่าสไตล์เลือกที่วาง hatchery first นะฮะตอนนี้โฟมมีการ set up Nexus ตามไปแล้วนั่นเองครับผมแล้วก็ในส่วนของ pylon นะฮะมีการสร้าง pylon ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นการทำได้ดีสำหรับทางโฟมเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยพอเห็น pool ปุ๊บก็จะกลัวนะฮะจะรีบวางในส่วนของ cannon ก่อน gate ก่อนจะทำให้ตัวเอง supply block ค่อนข้างนานแต่ว่าโฟมเนี่ยเลือกที่จะวาง pylon ก่อนแล้วค่อยวางมาด้วย ส่วนของ cannon แล้วก็ gateway นั่นเองนะฮะตอนนี้โฟมมีการส่ง probe มาที่ base 3ครับแน่นอนว่าถ้าส่งมาที่ base 3จะก่อกวนไม่ให้ทางสไตล์ออก base นะฮะแล้วดูเงินของทางสไตล์ครับ double queen แน่นอนนะฮะ 1 queen 2 queen แล้วฮะแล้วก็ในส่วนของ Zergling 4ตัวครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่าโฟมทำการ ใช้ probe ตัวนี้ถ่วงเวลานั่นเองนะฮะแล้วดูโฟมยังไงโฟมมีการวาง pylon ครับเพื่อเป็นการก่อกวนนะฮะ คือวาง pylon มาอย่างนี้แล้วดูครับว่าสไตล์พอเห็นจะโดนวาง pylon ตรงนี้ปุ๊บสไตล์ก็จะเอาตังไปลงอย่างอื่นก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเงินฟรีโดยใช้เหตุแต่ต้องดูว่าโฟมจะ cancel หรือเปล่าโฟมจะใจถึงหรือเปล่าโฟมใจถึงครับวางไปเลยนะฮะแล้วตอนนี้ Zergling มาแล้ว Zergling มาแล้วอย่างนี้แน่นอนว่า100 mineral ของโฟมหายฟรีๆอะ ตอนนี้ทาง Overlord ตัวนี้ก็โดนในส่วนของ Photon Cannon ยิงไปแต่ก็ไม่ตายแล้วตอนนี้กำลังเข้าไปที่ บนด้าน บน base นะฮะเพื่อทำการรอทำการ scout ต่อเนื่องนั่นเองฮะทางโฟมมีการหยุดนิ่งไปสำหรับ probe ตัวนี้ฮะ และ probe ตัวนี้ก็ออกมาอีกแล้วนะเหมือนกับว่าโฟมจะดูตรง base 3อยู่อะไรอารมณ์นั้นหรือเปล่าแล้วตอนนี้ทางสไตล์เนี่ยมีการใช้ Zergling เพื่อ control map นะฮะตอนนี้สำหรับทาง vision ของสไตล์เห็นอะไรบ้างฮะ เห็นว่ามี gateway และเห็นมีในส่วนของ Cybernetic Core แล้วไม่เห็นอะไรมากกว่านั้นนะแล้วตอนนี้ Overlord กำลังค่อยๆก้าวเข้ามาดูว่าทางโฟมเห็นนะฮะ Overlord เขามาคือตอนนี้เนี่ย Cybernetic Core เพิ่งเสร็จนะฮะแล้วโฟมกว่าจะเรียก Stalker ออกมาก็คงอีกระยะเวลาหนึ่งนะฮะแล้วทำให้ Overlord ของทางสไตล์เนี่ยเข้าไปเช็คดูด้วยว่าบนบ้านจะมีอะไรตุกติกหรือเปล่าตอนนี้สำหรับทางโฟมส่ง Zealot ออกมาครับ Zealot หนึ่งตัวเนี่ยแพ้ Zergling 4ตัวนะฮะคือถ้าไมโครไม่ดีพอนะเพราะว่า Zergling เนี่ยบางคนเนี่ยที่เขาโปรเนี่ยเขาจะดึงออกได้ทันนะฮะแล้วทำให้เขาไม่เสีย Zergling เลยค่อยๆแทะไปเรื่อยๆ ตอนนี้ในส่วนของทางสไตล์ก็ set up base ที่3ใกล้มาครึ่งทางแล้วดูสไตล์มีการเก็บ1แก๊สแล้วก็เก็บอีก1แก๊สเก็บอยู่ตรง main base กับ base ที่2นะฮะ พร้อมกับมีการ research สำหรับ warp gate ให้กับ Protoss คือทางโฟมเนี่ยมีการ research warp gate อยู่นั่นเองนะแล้วยังไม่ได้ออกอะไรมากมีการวางในส่วนของ pylon บนบ้านนะผมและตอนนี้ Overlord ตัวนี้ก็น่าจะตายลงไปนะ คือได้ข้อมูลที่ดีมากนะบนบ้านนี่ไม่เห็นอะไรเลยในส่วนของ pylon ทำให้ไม่คงไม่รู้ว่ามีการซ่อน tech อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ทาง โฟมกำลังจะออกไปสร้าง Nexus ครับแล้ว Zergling มาแล้วนะซึ่ง vision ของเขาไม่เห็นนะฮะแล้วตอนนี้วางไปสำหรับ pylon แล้วเงินขึ้นไปถึง500แต่ว่า Zergling มาแล้วทำให้ไม่สามารถวาง Nexus ได้คือตอนนี้สไตล์ทำได้ดีมากครับเบรกเวลาวาง Nexus ลงไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วทำให้โฟมต้องดึง unit กลับมานั่นเองนะซึ่งตอนนี้พบไปแล้ว พบจะไปหวันไหมไปหวันไหมเจอเรียบร้อยผมมาตั้งงี้ Zergling ตายไม่ตายไปอีกดอกนึงโอ้โหยังไม่ตายแล้วนี่จะเอาพบไม่ได้เอาได้ไหมโอ้โหเอาได้นะฮะไมโครได้ดีมากสำหรับทางสไตล์นะตอนนี้สไตล์มีการ อัพ lair tech แล้วนั่นเองครับผมมีการ morphing เป็น lair แล้วพร้อมกับทำการส่ง Zergling มาหลังจากที่เขาเห็นว่าโฟมจะทำการ expand base เนี่ยเขาทำการส่ง Zergling ออกมาทันทีฮะเพื่อทำการมากดดันนะฮะแล้วตอนนี้ได้ส่ง Metabolic Boost มาได้ครึ่งทางแล้วเช่นกันตอนนี้ทาง income กันดีกว่า income สำหรับทางโฟมยังตามสไตล์พอตัวอยู่นะแต่อีกสักครู่สไตล์จะฉีกออกไปแน่นอน ดูนะครับว่าทางสไตล์เนี่ยเตรียมจะเข้าหรือเปล่านะโฟมมีการวาง Photon Cannon ไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะฮะ ถือไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เพราะว่า unit ของเขามา unit ของ Zerg เนี่ยมาตีได้นั่นเองนะบางคนเขาจะเลือกที่เป็น wall ด้วย3 gate แล้วปิดไปเลยนะฮะ ตอนนี้สำหรับทางสไตมีการจะแทะเอา gateway ตรงนี้ได้แล้วถ้าดูโฟมโฟมรีบสร้าง pylon ทันทีนะถ้าสมมติไม่สร้าง pylon เมื่อกี้แล้วชุดนี้เข้ามาได้เนี่ยโฟมจะเจ็บนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยโฟมมัน ยังสติยังทันอยู่นะครับผมตอนนี้สำหรับทางโฟมเนี่ยมี sentry ตัวหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าออกมาเพราะเมื่อกี้ Zergling ค่อนข้างเยอะไม่งั้นจะเสียนั่นเองฮะ ตอนนี้มีการสร้างหนึ่ง sentry เพื่อทำการบล็อกปิดไปด้วยผมแล้วบน main base มีอะไรบ้างฮะ main base มีในส่วนของ Robotic Facility 1อันและในส่วนของ Twilight Council นะฮะ พร้อมกับ มีการวาง Robotic Bay ทันทีอย่างไม่รีรอครับ คือโฟมน่าจะเล่นเป็นวางเอา Colossus เร็วเพื่อทำการ push นะฮะ แล้วตอนนี้ทางไซพยายามกดดันอยู่นะฮะ กดดันไม่ให้โฟมออกจาก base นั่นเองครับผมแล้วทาง Nexus ก็ set up เรียบร้อยเสร็จแล้วดูทาง income กันต่อ income 53 ต่อ 59 สตาร์ยังฉีกอยู่หน่อยนึงนะฮะ และในส่วนของ base ที่ 4 สตาร์ก็ set up เสร็จด้วยเช่นกัน โอเคดูครับว่าตอนนี้ทางสตาร์มีการวาง Evolution Chamber 2 อันเรียบร้อยยังไม่มีการอัปเกรด plus one เลยนะฮะ และมีในส่วนของ Infestation Pit Infestation Pit เสร็จปั๊บมาดูว่าสตาร์จะทำอย่างไรนะฮะ มีการอัปเกรดมาหน้าทันทีเพราะกับในส่วนของ Lair นี่ เงินขึ้นไปค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแก๊สตั้ง 600 mineral ไอ้600 แก๊สแล้วนะฮะ มีการอัปเกรด plus one แล้วก็ plus one เพิ่งเริ่มขึ้น attack กับทางเกาะนั่นเองนะครับผม ตอนนี้สำหรับทางซ้ายมีการแทะเข้าไปครับในส่วนของ หินตรงนี้นะฮะเพื่อทำการ survey พื้นที่ให้กว้างๆหรือเปล่าและนี่ครับผมมีการ up height ค่อนข้างไวนะ up height ค่อนข้างไวคือ Observer เพิ่งมาเองฮะต้องดูกันครับว่าโฟมเนี่ย ที่เอา Stalker blink แน่นอนแหละว่ากลัวในส่วนของ Mutalisk นั่นเองนะฮะแต่ว่ามาแล้วฮะ Observer ตรงนี้เห็นแล้วว่ามีในส่วน Hatchery หนึ่งอันนะฮะแล้วก็เข้ามาบน base เรียบร้อยแล้วเห็น แต่ว่ามีในส่วนของฝูง Overlord ตรงจุดนี้คือโฟมอาจจะน่าเอะใจได้ว่าทำไม Overlord ต้องรวมตัวกันอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้กำลังบินเข้ามาที่ base 3มาเช็คดู โอ้โห มีการเก็บแก๊สอย่างสบายใจเฉิบปกติแล้วสำหรับทางสไตล์นะก็เห็นเรียบร้อยแล้วเงินมหาศาล คือตอนนี้เนี่ยสไตล์จะใช้ Zergling เท่านั้นในการซื้อเวลานะฮะแล้วก็รอในส่วนของ high tech เสร็จ high tech เสร็จมีการวางในส่วนของ Baneling Nest เอาแล้วครับ วาง Baneling Nest ยังจะเป็น Zergling Baneling แล้วก็ อาจจะเป็น Ultralisk ให้ได้ดูกันนะฮะ เพราะตอนนี้ทางสไตล์เนี่ยมีการ mass spine crawler ไว้กันการ drop จาก Warp Prism นั่นเองนะแล้วมี ในส่วนของ Overseer Overseer ตรงนี้ตายหรือเปล่า เรียบร้อยผมตายลงไปแล้วนะฮะ แล้วเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างเห็นในส่วนของ Robotic Bay นะฮะ แล้วก็เห็นในส่วนของ Gateway จำนวนมากมายแล้วเราจะเข้ามาให้ได้แต่ว่า มีการ force field ทิ้งไว้แล้วเสีย sentry ไปฟรีๆนะฮะ ตอนนี้สำหรับทางโฟมเนี่ยก็มีการทิ้ง เป็นที่ไว้ตามแต่ละจุดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ยังไม่มีการโฮด้วยนะถ้าสมมติสไตล์ส่งรันไปมันจะเกิดปัญหาแน่นอน ตอนนี้เสร็จแล้วครับสำหรับไฮเทคแล้วนี่ครับ Ultralisk Cavern ฮะ โอ้โห น่าสนใจครับคือ สไตล์นี้ถ้า Protoss ไม่รีบ push หรือว่าไม่มี Immortal เนี่ยแน่นอนว่าสู้ยากฮะค่อนข้างยากเลยเพราะว่าทาง Zealot กับเบน Zealot ก็แพ้ Baneling เต็มๆ แล้วก็ในส่วน Stalker ด้วยนะและทาง Colossus อีก ไม่สามารถสู้ Ultralisk ได้เลยนะฮะตอนนี้ unit ทาง โฟมเนี่ยเป็นทางโฟมเนี่ยตามอยู่ครับเพราะว่าเนี่ยมีในส่วนของ Zealot เยอะแล้วก็ Stalker เยอะแล้วก็ในส่วนของทาง Colossus นะมีการ research Hallucination ครับผมเอา Phoenix จีนแดงออกไป scout นะฮะ Phoenix จีนแดงเขาต้องดูครับว่าเห็นอะไรบ้างนะฮะ โอ้โห เจอดีครับ สปอร์เป็นร้อยครับ3อันนะฮะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ ในส่วนของสไตล์มีการอัปเกรด drop ให้กับทาง Overlord ฮะนี่ครับ อัปเกรด drop ให้ทาง Overlord แล้วก็ speed ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ในส่วนของแท็บผมเห็นแล้วว่ามาแล้ว เอา Ultralisk นะฮะจำนวน7นายและในส่วนของ Zergling ผู้เป็น ที่บาย ให้กับทาง Ultralisk จำนวน 40 แล้วตอนนี้มีการเอา Zergling มา control map สำหรับทางสไตล์เพื่อไม่ให้โฟมออก base 4ได้มีการวางในส่วนของ Zergling ตรงจุดนี้นะฮะเป็นการ บอลโลอยู่ครับผมแล้วตอนนี้ต้องดูว่าทางโฟมจะใจถึงเรื่องการ push หรือเปล่านะครับตอนนี้เงินนาง base ที่เสียสำหรับทางสไตล์นี่เก็บอย่างสบายใจเฉียบแล้วดูครับมาแล้วสำหรับทาง Zergling แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับผมเพราะมิดไมโครแล้วเจอ Stalker ดันโอ้โหทิมไว้ตอนนี้สำหรับทางโฟมกำลังจะ ตีตื้นแล้วผมจะตีตื้นแล้วยังไงมาแล้วฮะจำนวน Ultralisk 6ตัวฮะ โอ้โห Ultralisk 6ตัวอย่างนี้โฟมต้องเอา Colossus หนีฮะแล้วดูครับมีการฟังโก้ลงไปฮะฟังโก้ไปปุ๊บโอ้โห ละลายครับผม unit นะฮะเจอแค่ Ultralisk เท่านั้นนะฮะ ในส่วนของ Zergling ไม่ต้องอะไรมากแล้วเจอ Ultralisk เท่านั้น Colossus ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วฮะ แล้วโอ้โห Infestor เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ในส่วน Ultralisk ครับผม Ultralisk tank นะฮะ damage ค่อนข้างหนักหน่วงยังไงโฟมเอาแล้วครับผม แล้วโฟมมีการ push อย่างต่อเนื่องตรง base 3นะแล้วดูครับทางสาย unit ออกมาได้ทันนะดูเป็นที่หมดเลยครับผมโดนจ้วงหน่อยเดียวนะหายไปเลยฮะแล้ว Stalker กำลังใกล้จะตามเพื่อนไปแล้วด้วยตอนนี้ทางสไตล์น่าจะเอาอยู่ได้ไม่ยากนะฮะ โอ้โหดูครับต่อ Colossus ตรงจุดนี้นะแน่นอนก็ต้องไปหวันนะ แล้วมาแล้วสำหรับทาง Ultralisk นะครับผมโอ้โหดูครับ มีการ transfuse ด้วยนะฮะสำหรับคุยแล้วทำได้ดีมากครับผมโอ้โหใช้ประโยชน์ได้เพราะว่า mana เหลือนั่นเองแล้ว Colossus ตรงนี้ก็ตายลงไปเรียบร้อยครับผมทำให้ โฟมทับหมดแล้วฮะดูทาง resource ที่เสียไป 11,000 ต่อ 9,300นะฮะ 11,000 ต่อ 9,300และในส่วนของทางโฟมเนี่ยมีการจะ set up base ที่4แต่ว่าทางสไตล์มี unit อยู่นะฮะแล้วดูทางโฟมเห็นหรือว่าโฟมเห็นนะฮะ โฟมเห็นนะผมแล้วดูในส่วนของบนบ้านของทางโฟมผมก็ยัง เล่นในส่วนของ Colossus ตามปกติและมีในส่วนของ Templar Archive มาเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการ warp in ในส่วนของ Warp Prism มาเพื่อทำการ harass แน่นอนแล้วตอนนี้มาแล้วฮะ สำหรับทาง NeoStriKE ครับผมโอ้โห มาแล้วได้ไปส่วนของสอง cannon นะฮะ แล้วตอนนี้ pylon แตกลงไปเรียบร้อยแล้วผมต้องดูว่าโฟมจะกล้าเข้าหรือเปล่า โฟมจะเข้าก็ค่อนข้างยากเพราะว่าในส่วนของ Zergling จำนวนค่อนข้างเยอะแล้วดู Ultralisk นะฮะอย่าง มหาศาลเลยนะฮะตอนนี้ทางโฟมก็ต้องมา set up base กันใหม่อีกแล้วฮะ คือในส่วนของตอนนี้เนี่ยสไตล์เก็บเงินสบายๆ5 base แล้วมีการ warp in มาแล้วสำหรับทาง Warp Prism ครับผมได้ ในส่วนของ worker จำนวน 12 ตัวแล้วนะครับมาแล้วพระเอกครับ Ultralisk นี่สู้ Zealot ได้อย่างสบายใจเฉิบนะ เหมือนกับว่าทางโฟมเนี่ยจะโหลดเอา Zealot ไปด้วยนะฮะหลังจากที่deny hatchery base 5ได้แล้วจะเป็นการ drop ลงมาหรือเปล่า drop ลงมาเรียบร้อยครับผมแล้วมีในส่วนของ observer 1-2ตัวนะฮะเลยไม่เห็นอะไรมากมายแล้วตอนนี้ drop ลงมาเรียบร้อยแล้ว ดูครับว่าทาง มีการเอา Zealot มาโฮไว้นะ ไม่ให้ทาง Ultralisk เข้ามาได้แล้วดูว่า Prism ลำนี้ ยังไปต่อครับผมยัง สู้ตายนะฮะว่า Prism ลำนี้ แล้วโดนยิงแล้วสลับทาง Queen ตอนนี้มีการแรลลี่ขึ้นมาอย่างนี้แน่นอนว่าจะกางปีกออกแล้วพร้อมจะ warp in เข้ามานะฮะ ไม่เป็นไรครับเป็น Zealot ล้วนๆครับผมต้องดูว่า Zealot ล้วนๆของทางโฟมเนี่ยจะโฟกัสเอาอะไรโอ้โห แต่มาแล้วดูครับ Baneling Baneling นะโอ้โหหมดเลยครับ หมดเลยถ้าทางโฟมผมแล้วตอนนี้ออก base ก็ออกไม่ได้ด้วยตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วนะฮะคือ unit มีแหละ แต่ว่า ทาง Zerg เนี่ยเก็บตังค์สบายใจเฉิบฮะ แล้วเนี่ยผม Zealot ตรงนี้ก็ตายเสียชีวิตลงไปอีกแล้วนะฮะ พร้อมกับมีในส่วนของ Baneling Nest จำนวนเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของ Ultralisk นะฮะจำนวน10ตัวฮะ ทางโฟมก็มีในส่วนของ Zealot ที่ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ High Templar High Templar นี่คือโฟมเขาจะเอามาดันแค่ Zergling กับ Baneling เท่านั้นนะแต่ไม่สามารถทำอะไร Ultralisk ได้เลย ยิ่งถ้าปล่อยไว้นานว่า Ultralisk ก็ยิ่งค่อนข้างเยอะนะซึ่งตอนนี้สไตล์เนี่ย max 200ไปแล้วนะฮะดูทาง Army Unit 5,600 5,600นะฮะ6,800ไปแล้วครับผมโอ้โห6,800ต่อ4,800นะฮะตอนนี้ทางโฟมเนี่ยเราจะเคลื่อนทัพออกมาแล้วดู vision ของทางสไตล์นะฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนั่นเองครับผมซึ่งทางโฟมเนี่ยเห็นแต่ว่าทัพของสไตล์วิ่งมาแต่มีการบวกกับชุดใหญ่ตรงกลางแล้วดูว่าทางสไตล์นี่จะทำอย่างไรฮะสไตล์มีการ ตะปิ้นใจเย็นครับผมโอ้โหแล้วมีการแบ่ง unit ไว้นะตอนนี้ต้องดูครับว่าจะเข้ายังไงเป็นล้านครับ Ultralisk นะเลือกจะเข้ายังไงโอ้แล้วมีการ storm ลงไปครับผมอย่างนี้แต่ว่าดูครับ High Templar โดนต้อนนะครับเพราะว่า mana ที่หมดแล้วอยู่ห่างจากเพื่อนนะผมแล้วตอนนี้พยายามที่จะฉีดเข้าไปครับ Colossus ฉีดเข้าไปแต่ว่ายังไงฉีดใส่ช้างช้างไม่รู้สึกเลยครับผมคันครับ คันนะฮะเหมือนว่ามีแสงเลเซอร์มาแบบว่าโอ้โหคันหน่อยนะผมดูครับทัพของโฟตอนละลายเลยนะฮะเมื่อกี้เห็น Zealot เป็นฝูงแล้ว Stalker เป็นฝูงเช่นกันละลายหมดแล้วครับผมตอนนี้ทางสไตล์เนี่ยได้เปรียบอยู่นะถึงแม้ว่า resource จะเสียมากกว่าเพราะว่าทางโฟมเนี่ยเพิ่ง set up base ที่ 3 ได้เสร็จแล้วก็ base ที่ 5 ใกล้จะเสร็จแต่ว่าดูทาง worker แย่งงานกันแล้วครับบน main base worker จะหมดแล้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนของ mineral field นะครับซึ่งตอนนี้สไตล์เนี่ยมีการ เอา Overlord จะมาเตรียม drop อีกแล้วผมจำนวน 5 ตัวกันเลยทีเดียวนะในส่วนของ Zergling ทั้งนั้นนะฮะเพื่อจะทำการ harass ทางโฟม ซึ่งดู vision โฟมครับไม่เห็นอะไรเลยนะการเคลื่อนไหวสำหรับทาง Zerg ผมไม่เห็นอะไรนิ่งตึบแล้วมีในส่วนของ Xel'Naga อยู่อันหนึ่งนะทำให้เห็นว่า Warp Prism อันนี้กำลังบินไปอยู่อะ ตอนนี้มาแล้วผมต้องดูว่า vision โฟมเห็นหรือเปล่านะ เอาแล้วเห็นแล้วครับว่ามี Overlord จำนวน 2 ตัวมาทางนี้แล้ว unit ของทางโฟมก็มาทันทีฮะซึ่ง drop ลงมาเรียบร้อยแล้ว drop ลงมาเรียบร้อยแล้วแต่ worker kill ได้ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วมีการ drop ลงมาเป็น main base สำหรับทางสไตล์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เอาอะไรมากแล้วเอาเป็นว่าซื้อเวลาดีกว่าถ่วงเวลานะไม่รู้ว่าถ่วงเวลาอะไรต้องดูรอดูกันเอาแล้วครับผมเอา Ultralisk มา จำนวนแค่ 6 ตัวเท่านั้นนะครับผมและในส่วนบน main base ก็มีการก่อกวนด้วย Zergling เรื่อยๆนะแล้วตอนนี้กำลังจะเข้ามาแล้วจำนวน Zergling แล้วก็เอาจำนวนหนึ่งนะจะเข้ามาที่ base 4แล้วแล้วแบ่งขึ้นไป base 5แบ่งขึ้นไปด้วยจริงๆด้วย base ที่ 4 ดูครับว่าโปรแกรมนี่ยืนยิ้มเลยนะยิงอะไรก็ไม่เข้าครับผมยิงหมาก็ไม่ได้อะไรมากมายยิง Ultralisk ก็ยิงไม่เข้าตอนนี้ดูครับว่าทางสไตล์นี่พยายามที่จะกดดันเอา2 Nexus ตรงนี้จะแตกหรือเปล่าจะแตกหรือเปล่าโฟมาทันไหมทันไหมโอ้โหแตกไปเรียบร้อยแล้วผมแล้วบน base ไอ้บน base 5แตกด้วยเช่นกันนะซึ่งตอนนี้โฟม income ตกหวบครับ 2,300 ต่อ 1,100 นะฮะ ดูครับ unit ไม่สามารถสู้ Ultralisk ได้นะฮะ ยิ่งถ้าสไตล์จะ mass เยอะขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งน่ากลัวเพียงนั้นนะฮะ ยังไม่นับจาก Baneling ด้วยนะครับเนี่ยจะมีแค่ Zergling กับทาง Ultralisk เท่านั้นนะแล้วตอนนี้มีการจะเข้าแซนด์วิชแล้วเรียบร้อยครับ ผมก็น่าจะขอจีจบกันไปครับสไตล์เอาชนะเกมนี้ไปได้นั่นเองครับผม